รายงานการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะประจำปีงบประมาณ 2568 นางสาววิจิตรา สนสุรัตน์ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประวัติส่วนตัว นางสาววิจิตรา สนสุรัตน์ อายุ 43 ปี การศึกษาระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เริ่มปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูผู้ช่วย ในวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2563 ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูคศ1ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 และได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 ภาระงานตามที่กคศ.กำหนดด้านการจัดการเรียนการสอนข้าพเจ้าดำเนินการจัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมทั้งสิ้นจำนวน 12 ชั่วโมง ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้อที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตรข้าพเจ้าศึกษาวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำแนวทางการจัดการเรียนรู้รายวิชาทักษะการเรียนรู้ทร21001 Active Learning โดยปรับประยุกต์ให้เหมาะสมกับผู้เรียน 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ข้าพเจ้าออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้ชุดสื่อการเรียนรู้ที่ครูได้สร้างขึ้นด้วยโปรแกรม Canva และสื่อคลิปวิดีโอออนไลน์ รายวิชาทร21001 ทักษะการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจและศักยภาพความพร้อมเพื่อให้เกิดความรู้ 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ข้าพเจ้าดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ Active Learning และใช้สื่อวิดีโอออนไลน์โปรแกรม Canva ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นวิธีการปฏิบัติ การแสวงหาความรู้ กระบวนการคิดและทักษะในการแก้ปัญหาสอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ในแผนการจัดการเรียนรู้ 1.4 มีการสร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ข้าพเจ้าสร้าง และจัดหาปรับประยุกต์ใช้สื่อการสอนในรายวิชาทร 21001 ทักษะการเรียนรู้ มีการออกแบบสื่อการเรียนรู้ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด พบว่าผู้เรียน80%ผ่านการทดสอบทักษะการคิด พึงพอใจการสอนในระดับดีมาก ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าพัฒนารูปแบบและวิธีการวัดประเมินผลตามสภาพจริง ที่สอดคล้องกับเนื้อหา ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดพบว่าผู้เรียน80%ผ่านการมีคะแนนการทดสอบหลังบทเรียนผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 1.6 ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าศึกษาผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อนำสู่การทำวิจัยชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด พบว่าผู้เรียน80%ได้รับการแก้ปัญหาตามการสังเกตการเรียนรู้รายวิชาทักษะการเรียนรู้ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนข้าพเจ้าจัดให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยการจัดสภาพห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเน้นหลักของความสะอาด มีความปลอดภัยเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ เกิดกระบวนการคิดและทักษะการเรียนรู้ตามที่คาดหวัง 1.8 อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมข้าพเจ้ามีการอบรมบ่มนิสัยให้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงามผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศผู้เรียน รายบุคคล คลังข้อมูลเอกสารประกอบการเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าแบบห้องเรียนและออนไลน์ มีการแจ้งให้ผู้เรียนรับทราบและมีส่วนร่วมในการตรวจสอบข้อมูลอย่างสม่ำเสมอผลที่เกิดกับผู้เรียน พบว่าผู้เรียนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้สามารถนำข้อมูลมาใช้แสดงในการสำเร็จการศึกษา 2.2 การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามกระบวนการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามกระบวนการดังนี้ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียนจัดระบบช่วยเหลือตามภาวะเสี่ยงของผู้เรียน การเยี่ยมบ้านผู้เรียนผลที่เกิดกับผู้เรียน พบว่าผู้เรียนได้รับการแก้ไขปัญหา เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ 2.3 ปฏิบัติงานในหน้าที่ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานอำนวยการ หัวหน้างานแผนและยุทธศาสตร์ และหัวหน้างานประกันคุณภาพภายใน เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาผลที่เกิดกับผู้เรียน พบว่าผู้เรียนได้รับการแก้ไขปัญหา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายและหรือสถานประกอบการข้าพเจ้าได้ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายและหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ผลที่เกิดกับผู้เรียน พบว่าผู้เรียน80%มีความพึงพอใจในการช่วยเหลือด้านพฤติกรรมระหว่างครูกับผู้ปกครอง ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องข้าพเจ้าวิเคราะห์ตนเอง เพื่อทำแผนการพัฒนาตนเอง ID Plan ที่เหมาะสม สอดคล้องกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนได้เห็นต้นแบบในการพัฒนาตนเองของครูผู้สอน และได้รับการเรียนรู้ด้วยสื่อรูปแบบออนไลน์ที่หลากหลาย 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษา ระดับเครือข่าย และระดับชาติ และแสดงบทบาทในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลที่เกิดกับผู้เรียน พบว่าผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้จากผลการ PLC 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนผลที่เกิดกับผู้เรียน พบว่าผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาและกิจกรรมใหม่ๆ ที่หลากหลายจากผลการพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC และผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาทร21001 ทักษะการเรียนรู้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่อง การใช้แหล่งเรียนรู้รูปแบบ Active Learning โดยการใช้สื่อทางการเรียนรู้โปรแกรม Canva ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณผู้เรียน75%ที่เรียนรู้รายวิชาทร 21001 ทักษะการเรียนรู้ เรื่องการจัดการเรียนรู้ได้รับการพัฒนาและเรียนรู้ เรื่องการจัดการความรู้แบบ Active Learning โดยใช้สื่อการเรียนรู้ด้วยโปรแกรม Canva มีความพึงพอใจในภาพรวมระดับดีขึ้น ประกอบกับร้อยละ 75 ของผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาดังกล่าว มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนดเชิงคุณภาพผู้เรียน มีทักษะการเรียนรู้และสามารถเรียนรู้รายวิชาทักษะการเรียนรู้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้อย่างมีคุณภาพ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาทักษะการเรียนรู้สูงขึ้น ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้และสามารถเรียนรู้รายวิชาทักษะการเรียนรู้ทร21001 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้อย่างมีคุณภาพ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาทักษะการเรียนรู้สูงขึ้น ผลการพัฒนาจากการดำเนินการจัดทำข้อตกลงประเด็นท้าทาย มีผลการดำเนินงานคือผู้เรียนมีความกระตือรือร้น มีทักษะการเรียนรู้และสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ ผ่านการประเมินตามจุดประสงค์การเรียนรู้ สามารถใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้มากยิ่งขึ้น และร้อยละ 80 ของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น รู้เวลา รู้หน้าที่ รู้รักสามัคคี ขอขอบคุณค่ะ